สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันเหลี่ยมเขมรประชุม RBC เขมรไม่ยอมรับเก็บกู้ทุ่นระเบิดแม่ทัพภาคที่2ลั่นแล้วทำรั้ว1,000 กิโลทูต31ประเทศเห็นหลักฐานคาตาที่ศรีสะเกษรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันครับเอาละฮะท่านผู้ชมประชุม GBC ก็แล้วนะครับล่าสุดนี้มีการประชุม RBC แล้วฮะท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะกดดันให้เขมรเนี่ยยอมเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะฮะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นผลละครับล่าสุดในวันที่ 16 สิงหาปี 2568 ครับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดได้มีการจัดประชุมคณะฝ่ายแดนภูมิภาคนะครับหรือว่า RBG Regional Border Committee ระหว่างไทยกัมพูชานะครับเป็นไปตามกรอบของ GBC ที่มีการประชุมเน้นย้ำในครั้งก่อนท่านผู้ชมครับประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะไปสู่กระบวนการในเรื่องของการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีตามกฎกติกาสากลและผลักดันข้อเสนอเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและปราบสแกมเมอร์พลเรือตรีปารัตเผยว่านะครับพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดและพลตรีอุ้ยเอียงผู้บัญชาการทหารภูมิภาคทหารที่3ของกัมพูชาครับตลอดจนคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนไทยส่วนภูมิภาคที่บ้านทะเลภูรีสอร์ทอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะร่วมกันหารือนะฮะในเรื่องของการหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อสงบความเรียบร้อยต่อประชาชนทั้งสองฝ่ายโดยสันติวิธีและได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC นะครับสมัยวิสามัญรองโฆษกกองทัพเรือครับได้กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นไปตามกรอบ GBC ในวันที่ 7 สิงหาที่ผ่านมาเน้นย้ำประเทศไทยมุ่งไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีและตามกติกาสากลโดยฝ่ายไทยได้มีการเพิ่มข้อเสนอในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้รับความร่วมมือใดๆจากทางฝั่งของกัมพูชาเท่าที่ควร และผลการประชุมในวันนี้ก็ยังคงไม่ได้ตอบรับจากฝ่ายของกัมพูชาโดยหวังว่าทางฝ่ายของกัมพูชาจะแสดงความจริงใจในการสนับสนุนภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังคงตกค้างอยู่ตามแนวชายแดนและปราบสแกมเมอร์ในที่ประชุมครั้งต่อไปนะฮะก็ยังคงถามหาความจริงใจอยู่มันยังชัดไม่พอเลยครับทั้งประชุม GBC แล้วก็ RBC เนี่ยเขมรมันไม่รับอยู่แล้วท่านผู้ชมครับเพราะว่านั่นคือกล่องดวงใจมันนะครับหม้อข้าวมันชัดๆเลยท่านผู้ชมบอกให้มาเก็บกู้ทุ่นระเบิดเหรอมันได้เงินจาก UNDP เนี่ยตก 5 ปี 155 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับท่านผู้ชมดอลลาร์นะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 5,000 ล้านอ่ะเขมรมันไม่ยอมอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะสแกมเมอร์ล่าสุดนี้ระบาดกันอีกแล้วนะครับสแกมเมอร์กลับมาระบาดกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกนี้ต่างก็ทำเงินให้ฮุนเซนทำเงินให้กับรายได้หลักของประเทศกัมพูชาตกปีละ 19,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่สมรังสีออกมาบอกกล่าวนั้นน่ะว่าซื้อ F6 ได้ถึง292 ลำมันจะยอมให้ปราบเลยครับคนชาวบ้านเขารู้กันทั่วแล้วนะครับว่าเขมรเนี่ยมันสองหน้าหน้าหนึ่งในสันติภาพแต่หน้าหนึ่งแม่งโจรไม่เป็นไรนะครับมันไม่ยอมรับข้อตกลงข้อ1ข้อ2ของเราก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทางฝั่งของกองทัพของเราก็ไม่ยอมเช่นกันหลังจากที่ท่านแม่ทัพภาคที่2ครับได้ออกมาบอกกล่าวแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขมรละเมิดอธิปไตยของไทยเมื่อไหร่ไทยของเราจะไม่เอาไว้ทันทีจะมีการตอบโต้กลับทันทีจากทางฝั่งของทหารนะครับการระเบิดก็เช่นกันถ้าพบว่ายังมีทุ่นระเบิดมาวางในอธิปไตยของไทยดังบึ้มแค่ครั้งเดียวเราจะตอบโต้กลับทันทีเพราะการวางทุ่นระเบิดเท่ากับเป็นการยิงและล่าสุดนี้ท่านแม่ทัพภาคที่2ครับก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยได้รับทราบข่าวแล้วนะครับในเรื่องของการทำรั้วท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถูกเปิดเผยจากคุณวัฒนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสสายการทหารท่านผู้ชมครับท่านบอกว่าแม่ทัพกุ้งพร้อมสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยกัมพูชาทยอยทำในจุดที่ปักปันเขตแดนแล้วชี้กัมพูชาต้องยอมรับด้วยทำไปเรื่อยๆได้แค่ไหนเอาแค่นั้นชายแดนยาวเกือบ1,000 กิโลต้องใช้งบประมาณสูงแต่จะช่วยลดการลาดตระเวนใช้เทคโนโลยีเฝ้าตรวจแทนซึ่งพลโทบุญศิลป์พาดกลางครับแม่ทัพภาคที่2ก็ได้กล่าวถึงโซเชียลของเราที่ตอนนี้นะครับพากันตบกระเป๋าแล้วนะฮะว่าพร้อมบริจาคในการซื้อลวดหนามและรวมถึงการทำรั้วกั้นชายแดนซึ่งท่านเห็นแนวทางจากทางฝั่งของเวียดนามแล้วนะครับคลิปที่พวกเราพากันแชร์ไปถึงแม่ทัพเนี่ยแม่ทัพเห็นแล้วนะฮะท่านผู้ชม
ก็คุยกัน
เราสามารถทำได้
ทำได้ไหมฮะ
แบบประเทศเพื่อนบ้าน
คือถ้าทำต้องเป็นความยินยอมทั้งสองฝ่ายด้วยครับ ทางประเทศเพื่อนบ้านเราก็อาจจะคุยกันแล้ว บางจุดก็ทำได้
ครับ
หมายถึงว่าบางจุดที่เรามีการปักปันเขตแดนชัดเจนแล้วยอมรับกันแล้วก็สามารถทำแบบนั้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับย้อนกันแล้ว ทำได้ครับ ก็อยากให้ทำคือทยอยทำไปเรื่อยๆถึงไหนก็ถึงนั้น แต่เพราะว่ามันยาวมากเกือบ1,000 กิโลนี่ก็ใช้ประมาณ
ท่านบอกว่าเวียดนามเนี่ยทำรั้วกั้นแดนกับทางกัมพูชาเนี่ยแข็งแรงนะฮะและอยากจะให้ไทยสร้างแบบนั้นบ้างซึ่งเรื่องนี้จะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการในอนาคตซึ่งหากจะสร้างรั้วแบบนั้นต้องได้รับการยินยอมจากกัมพูชาด้วยซึ่งจะเห็นได้ว่าเวียดนามกัมพูชามีการปักปันเขตแดนชัดเจนแล้วซึ่งไทยของเราก็ทำได้เช่นกันซึ่งอยากให้ทำและทยอยทำไปเรื่อยๆได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่ชายแดนไทยกัมพูชายาวเกือบ 1,000 กิโลคือต้องใช้งบประมาณสูงแต่ถ้าหากทำเช่นนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาลดลงในเรื่องของการลาดตระเวนการเฝ้าตรวจใช้เทคโนโลยีติดกล้องวงจรปิดและลดภาระของกำลังพลท่านแม่ทัพภาคที่2ของเราครับไฟเขียวเรียบร้อยท่านผู้ชมครับทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับระยะทาง 1,000 กิโลเน้นไปที่จุดที่มีการปักปันเขตแดนชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชมเริ่มจากตรงนั้นก่อนถือว่าเป็นข่าวดีเลยครับที่ให้ประชาชนของเราเนี่ยฟังแล้วนี่อุ่นใจขึ้นนะครับโอ้โหตอนนี้เขมรเชื่อใจไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่แม่ทัพภาคที่2ออกมาพูดแบบนี้ท่านผู้ชมมิจฉาชีพแม่งก็จ้องอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับจ้องที่จะหลอกคนไทยหากินกับประเด็นนี้ท่านผู้ชมครับล่าสุดกองทัพภาคที่2นะครับออกมาโพสต์แจ้งเตือนนะครับในเรื่องของ การถูกหลอกลวงจากสแกมเมอร์และพวกมิจฉาชีพนะครับที่จะหลอกให้โอนเงินร่วมบริจาคทำกำแพงให้กับทหารนะฮะท่านผู้ชมคือทางฝั่งของกองทัพที่2บอกว่าแจ้งพี่น้องประชาชนระวังมิจฉาชีพให้โอนเงินบริจาคสร้างกำแพงให้ทหารเนื่องจากไม่มีนโยบายต่อเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งในเรื่องของเงินบริจาคท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารผ่านทางเพจของกองทัพภาคที่2อย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชมว่าเขามีการเคลื่อนไหวอย่างไรสำหรับเรื่องนี้นะครับอย่าไปโอนมั่วนะท่านเสียเงินทิ้งเฉยๆเลยนะตอนนี้เองเนี่ยมันจ้องเล่นประเด็นนี้อยู่นะครับสำหรับมิจฉาชีพเราจะต้องแชร์ข่าวนี้ไปให้ประชาชนของเราได้รับทราบกันด้วยนะครับ เรื่องราวต่อมาไปดูการลงพื้นที่ของทูตทั้ง31ชาติกันหน่อยท่านผู้ชมครับลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งมีประเทศนะครับลงพื้นที่เนี่ย30ประเทศนะครับ1องค์กรกับอีก2องค์กรระหว่างประเทศรวมถึงสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศนะครับในการเข้าร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ซึ่งเราก็ทำตามกฎสากลนะครับมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราเองจะต้องป้อนข้อมูลให้กับนานาชาติได้รู้เพราะว่าทางฝั่งของกัมพูชามันสร้าง fake news นะครับมาให้กับทางทั่วโลกเนี่ยได้รับชมข่าวสารที่ผิดๆอย่าไปเชื่อ IO คอมเมนต์ของเขมรมันมากนักนะฮะท่านผู้ชมครับการทำอะไรสักอย่างของประเทศไทยของเราเนี่ยล้วนมีเป้าหมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวในการพาทูตตัวแทนนะครับทั้ง36คนนะครับแบ่งออกเป็น31ประเทศ1องค์กรและ2องค์กรระหว่างประเทศลงพื้นที่รวมกับสื่อมวลชนระหว่างประเทศและสื่อมวลชนจากประเทศไทยเนี่ยมันเป็นผลเนื่องมาจากนะครับเราเองได้รับผลกระทบในเรื่องของการวางระเบิดนะครับเราพยายามที่จะให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องระหว่างประเทศเห็นหลักฐานอย่างชัดเจนหลังจากที่ UNDP ได้มีการบริจาคเงินให้กับเขมรในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยแต่มันเอามาซื้อระเบิดวางใส่ไทยของเราซึ่งเราจะต้องตัดงบมาในเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัยของประเทศไทยรวมถึงทหารแนวหน้าตามแนวชายแดนที่เขาเนี่ยจะไม่ต้องขาขาดกันอีกนะฮะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น UNDP หรือสหประชาชาติเขาได้เห็นข้อมูลแล้วเนี่ยเขาก็สามารถพิจารณาในเรื่องของการตัดงบบริจาคให้กับเขมรได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้บริจาคโดยตรงซึ่งเรื่องนี้เป็นผลและเป็นคุณต่อประเทศไทยอย่างยิ่งนะครับเราจะต้องทำหน้าที่นี้ให้อย่างเต็มที่ส่วนทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับก็เห็นชัดอยู่แล้วล่าสุดมันไปจ้างนักข่าวจากต่างประเทศเนี่ยมาดิสเครดิตเรานะครับอย่างไมเคิลบัฟฟาโลไอ้เรื่องนี้เองเขมรมันก็โง่นะครับโดนนักข่าวสหรัฐหลอกเอานะฮะท่านผู้ชมมันไปอ้างว่ามันเป็นนักข่าวทำเนียบขาวแต่เขาก็ขุดคุยกันขึ้นมาสำหรับโซเชียลไทยของเราเนี่ยท่านผู้ชมครับก็เห็นว่ามันไม่ใช่นะครับทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมายืนยันว่าไอ้ไมเคิลบัฟฟาโลเนี่ยไม่ใช่นักข่าวของทำเนียบขาวนะครับมันก็อวดอ้างหลอกทางฝั่งของเขมรไอ้เรื่องนี้เขมรซวยท่านผู้ชมครับไทยไม่ได้ซวยนะเขมรซวยที่มันเอานะครับนักข่าว ปาหี่แบบนี้นะครับมาใส่ร้ายไทยของเราเนี่ยเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการฟ้องต่อไปถึงแม้ว่าสายตาโลกจะมองเราในเรื่องของสงครามข่าวสารที่เราเสียเปรียบเนี่ยนะฮะหลังจากที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาคุณแอนดรูนะครับมาเยือนไทยก็บอกว่าเราเสียเปรียบในเรื่องของสงครามข่าวสาร ต่อกัมพูชาว่าอย่างนั้นแต่ถึงอย่างไรแล้วผมก็ไม่ได้กังวลเลยครับเพราะว่าสุดท้ายความจริงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำสิ่งที่ผมกังวลเนี่ยก็คือเรื่องของมหาอำนาจเนี่ยมันเริ่มจะเข้ามาแทรกแซงมากกว่าอยู่ดีๆสหรัฐก็บอกว่าให้ยึดข้อมูลตาม IoT ของทางอาเซียนนะครับไม่ต้องจำเป็นไปใช้กลไกของสหประชาชาติเล่นเอาผมงงสำหรับเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเรากำลังนะครับใช้กลไกของสหประชาชาติอยู่นะท่านผู้ชมในการเชิญนะครับทูตทั้ง31ชาติลงมาเนี่ยนี่แหละคือกลไกของสหประชาชาตินะครับที่ไทยของเรากำลังทำอยู่แต่สหรัฐบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างใน EP ต่อไปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับและเป็นกำลังใจให้กับแนวหน้าของเราต่อไปตอนนี้สถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับทางฝั่งของชายแดนก็ยังคงเห็นนะครับทางฝั่งของเขมรเนี่ยตรึงกำลังและก็มีการสับกำลังขึ้นมาอย่างเต็มที่นะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ